สวัสดีจ้า เจี๊ยบโจอี้ ชาแนลค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบสิพาพี่น้องมาเฮ็ดช่อดอกไม้ไหว้พระเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการพับกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ เฮาจะเตรียมใบเตยจ้ะแบบนี้นะคะ แบบนี้สองใบเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เตรียมใบเตยมาสองใบแบบนี้ค่ะ เอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ เพื่อความแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วเฮานะคะจะตัดใบเตย 15 นิ้วค่ะ ตัดใบเตย 15 นิ้วนะพี่น้อง แบบนี้นะคะ 15 นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วเฮาก็ใส่กรรไกรตัดเลยจ้า ใส่กรรไกรตัดเรียบร้อยแล้ว เฮาจะตัดปลายนะคะ ให้เป็นแหลมๆ เด้อพี่น้อง ตัดปลายให้เป็นปลายแหลมเนาะค่ะ ทั้งสองใบเลยซ้อนกัน เฮาก็สิได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทางนี้เฮาจะตัดให้เป็นแบบนี้นะคะ ให้มันเสมอกันแบบนี้นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาจะใส่แม็กนะคะ เฮาจะใส่แม็กเย็บค่ะ เย็บปลายก่อนเด้อพี่น้องนะคะ เพื่อบ่ให้มันแตกออกจากกัน แบบนี้ค่ะ แล้วเฮาจะมาเย็บนะ ท้ายอีกนะ แบบนี้ค่ะ เป็นการเตรียมก้านนะคะ เป็นการเตรียมก้านดอกนะคะเด้อนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เฮานะคะจะตัดนะคะ เฮาจะตัดใบเตยนะคะ ความยาว 4 นิ้วค่ะ นะ เอามาเจ็ดใบเด้อพี่น้องนะคะ เฮ็ดมาเจ็ดใบแบบนี้นะคะ แล้วเฮาจะมาตัดครึ่งค่ะ <coughs> เฮาจะมาตัดเอาร่องกลางตรงนี้ออกนะคะ ตัดออกแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ตัดออก เอาก้านแข็งๆ เพิ่นออกไปค่ะ เฮาจะได้แบบนี้ค่ะ นะ นี่คือเจี๊ยบตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เนาะค่ะ เฮาจะได้มา 14 ชิ้นเนาะค่ะ จะได้มา 14 ชิ้น ขั้นตอนต่อไปค่ะนะคะ เฮานะคะ จะเอาตัวก้านดอกมาเฮ็ดเป็นดอกนะคะ อันนี้คือดอกพุดเด้อพี่น้อง ที่เฮาเตรียมมาเนาะค่ะ ดอกพุดที่เฮาเตรียมมานะคะ ตัวนี้นะคะ เฮาจะวัดลงมาจากประมาณ 4 นิ้วนะคะ ประมาณ 4 นิ้ว ประมาณนี้ค่ะ นะ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง 4 นิ้วเด้อนะคะ เฮาจะเอากลีบดอกแรกนะคะ ใส่ตัวนี้ค่ะ นะ กลีบดอกแรก ดอกแรกของเฮาก็คือตัวนี้ค่ะ นะ วิธีการพับนะคะ ให้เฮาพับนะ เฮ็ดเป็นกรวยใส่กันแบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้ค่ะ เฮ็ดปลายแหลมนะ เอามาม้วนทบกันซื่อๆ เด้อพี่น้องนะคะ แล้วเฮาสิเอามาเฮ็ดเป็นดอกแรกค่ะ วัดลงมา 4 นิ้วนะคะ ดอกแรกอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้องนะคะ เฮาวัดลงไป ทาบลงไปเลยค่ะ ทับลงไปแบบนี้ค่ะ ทับลงไปแบบนี้แล้วเราจะใส่แม็กเย็บเด้อพี่น้องนะคะใส่แม็กเย็บ แบบนี้ค่ะ เราจะใส่แม็กเย็บแบบนี้เนาะค่ะ ทีนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะเราก็สิเฮ็ดไปกันเฮ็ดคือกันค่ะ ม้วนตวัดมานะคะเฮ็ดให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามานาบใส่กัน แล้วแม็กเย็บค่ะ ตัวต่อไปเฮ็ดคือกันจ้ะ เอาปลายมันมาไขว้กันซื่อๆพี่น้องนะคะให้มันเป็นกรวยนะคะ แบบนี้ค่ะ แม็กเย็บค่ะ นะคะเฮาก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะพี่น้องนะคะเฮาก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เฮาจะใส่เป็นดอกไม้นะคะ ดอกพุดนะคะ วางไป3ดอกจ้ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะใส่แม็กเย็บล็อกไว้ค่ะ จะใส่แม็กเย็บดอกไม้ไว้ได้อพี่น้องแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อบ่ให้เขาดิ้นได้เนาะค่ะ เย็บติดไว้แบบนี้ค่ะ ติดไว้แบบนี้แล้วนะคะเราจะใส่ใบเตยม้วนคือเก่าค่ะ แล้วเราก็จะมาปิด ปิดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สิใส่แม็กเย็บคือเก่าค่ะ จะใส่แม็กหลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความแน่นหนาเนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้แล้วนะคะ ดอกหนึ่งแล้วพี่น้องนะคะ ต่อไปนะคะเฮ็ดคือเก่าจ้ะ ตัวนี้เราก็จะพับ พับแบบนี้ค่ะ เอามาเรียงลง แม็กเย็บค่ะ เฮ็ดคือกันไปเลยจ้ะ แม็กเย็บค่ะ เอาแม็กเย็บเพื่อความแน่นหนาเด้อพี่น้อง แบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ดอกไม้มา3ดอกค่ะ เรียงค่ะ 3ดอกเรียงแบบนี้แล้วเราจะใส่แม็กเย็บไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ อาจจะเย็บบ่ติดเนี่ยเย็บใหม่ แบบนี้ค่ะ เพื่อความแน่นหนาเนาะพี่น้อง นี่เราจะม้วนนะคะ ม้วนตัวต่อไปปิดเข้าไปค่ะ เข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะใส่แม็กเย็บค่ะ นะคะ แล้วก็เฮ็ดคือเก่าจ้ะ ตัวนี้จะยาวแน่ เราก็ตัดออกแล้วพี่น้องนะคะ บ่ต้องให้มันยาวเกินไป ตัวใดยาวเกินไปเราก็ตัดค่ะ เย็บค่ะ ตัวต่อไปก็เย็บคือกัน เสียงอาจจะเบาแน่เด้อพี่น้อง นะคะ ใส่ดอกอีก จับจุ่มใส่กันแบบนี้ล่ะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยกันนั่น คนภาคกลางหรือว่าภาคอื่นฟังบ่ค่อยเข้าใจเด้อค่ะ <laughs> นะ จับจุ่มใส่กันนะ แบบนี้ค่ะ นะ ล็อกไว้ แล้วเราก็เอามาปิดไว้ค่ะ เฮ็ดคือกันนี่ล่ะจ้ะ นี่ เฮ็ดง่ายๆเลย นะคะ ทีนี้เราจะเฮ็ดอีกรอบนึง แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะใส่อีกนะคะ เป็นสุดท้ายค่ะ เราปิดไปดอกเดียวพอนะคะ สุดท้ายแล้วเราปิดดอกเดียวพอ เราจะสุดแค่นี้เด้อพี่น้อง แล้วเราจะเอาตัวนี้มาปิดอีกตัวหนึ่งค่ะ ใส่แม็กเย็บค่ะ เห็นบ่คะ เฮาก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะ เฮาจะตัดมาพันก้านดอก ยาวจักประมาณ 5 เซนก็ได้เด้อพี่น้องนะ กะประมาณเอาก็ได้ค่ะ ตัดก้านออก นะ แล้วเราจะพับตรงก้านดอกขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ พับขึ้นมาแบบนี้เด้อพี่น้อง เราจะเอาด้านสีเขียวออกมาเด้อค่ะ เราก็จะพันนะคะ แล้วเราก็จะใส่แม็กเย็บล็อกไว้ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ปิดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ เฮาก็สิได้ช่อดอกไม้นะคะ ไปไหว้พระเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้เลยค่ะ นะ พี่น้องเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะ ที่เจี๊ยบกำลังเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ เฮาก็สามารถเอาไปบูชาพระได้เลยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ก็สามารถเฮ็ดตามได้เลยเด้อจ้าเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้เจี๊ยบก็ขอฝากกดติดตามช่องโจอี้ ชาแนลไว้นำแน่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า